บทที่ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบหก เบอร์นาร์ด เอลโนมักจะตระหนี่ถี่เหนียวพอๆกับเออเชนีกรองเด แต่เขาไม่ได้ตระหนี่ถี่เหนียวกับตัวเอง แต่ตระหนี่ถี่เหนียวกับคนอื่น เขาไม่เพียงแต่ต้องหาเงินให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เท่านั้น แต่การขอให้เขาใช้เงินโดยไม่มีเหตุผลเป็นความฝันที่โง่เขลา เหตุผลที่เขาบริจาคเงิน ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ให้กองทัพมาลดีฟในวันนี้ เป็นเพราะตะวันนากำลังถ่ายทอดสดไปทั่วโลก และในเวลานี้เขาบังเอิญได้อยู่ในขบวน และพบช่วงเวลาสำคัญที่สุดในชีวิต เบอร์นาร์ด เอลโน ซึ่งเดินกระเพลกกำลังยืนอยู่หน้าผู้บัญชาการทหารมาลดีฟด้วยขาที่พิการ เลือดที่ขากางเกงของเขาซึมออกมา แห้งและแข็งตัวให้ความรู้สึกเหมือนคนไร้ความสามารถแต่มีความมุ่งมั่น โดยเฉพาะชาวฝรั่งเศสเมื่อเห็นภาพนี้ต่างชื่นชมเขาอย่างมาก พวกเขารู้สึกว่าเบอร์นาร์ด เอลโนณเวลานี้คล้ายกับสไตล์ของนโปเลียนในอดีตที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ราวกับว่าเขาถูกนโปเลียนสิงสู่ ณ เวลานี้เบอร์นาร์ด เอลโนกลายเป็นวีรบุรุษร่วมสมัยของฝรั่งเศสอย่างแท้จริง ทำให้ชาวฝรั่งเศสรู้สึกภาคภูมิใจ เหตุผลที่ชาวฝรั่งเศสตื่นเต้นกับเรื่องนี้ สาเหตุหลักๆ ก็คือในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาอิทธิพลของเมืองน้ำหอม และทีมตราไก่ในระดับนานาชาติ เริ่มอ่อนลงเรื่อยๆ และแทบไม่มีสิ่งใดเลยที่สามารถนำมาอวดโฉมในเวทีระดับโลกได้ ในฟุตบอลโลกครั้งที่ ยี่สิบสอง แม้ทีมตราไก่จะสามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ และแม้จะมีเอ็มบัปเป้ซึ่งเป็นซุปเปอร์สตาร์หัวหอกประจำทีม และเป็นที่คาดหวังของคนทั้งหมู่บ้าน แต่ในรอบชิงชนะเลิศ ทีมตราไก่ก็ยังพ่ายแพ้ต่อทีมฟ้าขาวอาร์เจนตินาไป และในที่สุดก็ได้ตำแหน่งรองแชมป์โลก ในปีที่ ยี่สิบสี่ ทีมตราไก่ได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ซึ่งเต็มไปด้วยความตระหนี่ถี่เหนียว ทำให้การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กำลังตกต่ำอยู่แล้วยิ่งเลวร้ายลงไปอีก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาในระดับโลกมีข่าวดีเกี่ยวกับทีมตราไก่เมืองน้ำหอมของชาวฝรั่งเศสน้อยมาก แต่วันนี้ต่างออกไปวันนี้มีวีรบุรุษคนใหม่ถือกำเนิดขึ้นชาวฝรั่งเศส เขาเป็นเศรษฐี ผู้พิการแต่มีจิตใจเด็ดเดี่ยว ผู้ซึ่งช่วยชีวิตผู้คนหลายร้อยคน จากการโจมตีของผู้ก่อการร้ายแบล็กวอเตอร์ สิ่งสำคัญที่สุดคือ เขาได้ช่วยเหลือราชินีแห่งวงการเพลง ตะวันนาสวีทไว้ได้ การให้เครดิตนี้จึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย ที่จะสร้างอนุสาวรีย์ให้เขาไว้ข้างหอไอเฟล ทันใดนั้นตะวันนาก็ครุ่นคิดหันกล้องโทรศัพท์ไปหาเขา แล้วพูดด้วยความกังวลว่า โอ้ my god คุณเอลโนค่ะคุณถูกยิงให้พวกเขาส่งคุณไปรักษาที่เมืองมาเล่ด่วน ขณะที่เธอพูดเธอก็หันกล้องไปที่ขาของเบอร์นาร์ดเอลโนด้วย เบอร์นาร์ดเอลโนตื่นเต้นจนเกือบจะร้องไห้ คิดว่าเกือบแย่แล้วล่ะ ในที่สุดก็มีคนพูดถึงอาการบาดเจ็บของฉัน ฉันโดนพวกโจรรุมกระทืบถึงแม้ว่าจะเจ็บ แต่ก็ถือว่าคุ้มแล้วและเป็นเกียรติมากด้วย ถ้าเธอไม่สังเกตเห็นฉันจะอายขนาดไหนถ้าฉันพูดเอง และตะวันนาก็ทำท่าทางตื่นตระหนกจริงๆ เขาระงับความตื่นเต้นโบกมือแล้วพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า อาการบาดเจ็บของฉันแค่เล็กน้อย ไม่สำคัญความปลอดภัยของฉันก็ไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือต้องดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทุกคน ตะวันนาคิดในใจอีตาแก่บ้ายังกล้าเสแสร้งหน้าตาย ถ้าไม่ใช่ เพราะใบหน้าของคุณเย่ ฉันคงไม่ให้โอกาสคุณเสแสร้งหรอก ไอ้ตังเมเรียกพี่ ในเวลานี้ผู้บัญชาการมาลดีฟกล่าวอย่างรวดเร็วว่า ไม่ต้องกังวลครับ คุณเอลโน พวกเรามาที่นี่เพื่อดูแลความปลอดภัยของทุกคน กองทัพเรือของเราก็กำลังเดินทางมาเช่นกัน และน่าจะมาถึงในอีกกว่าหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า เมื่อถึงเวลานั้น เกาะฮูลาทั้งหมดจะอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมสูงสุด มั่นใจได้เลยว่าจะนำคุณขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของเรากลับไปรักษาที่เมืองมาเล เบอร์นาร์ดเอลโนส่ายหัวอีกครั้ง ไม่เป็นไรครับ อีกสักครู่เดี๋ยวผมจะแจ้งเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์บนเกาะให้จัดการเรื่องนี้ ผมจะกลับฝรั่งเศส หลังจากจัดการเรื่องต่างๆเรียบร้อยแล้ว ที่จริงแล้วสิ่งที่เบอร์นาร์ดเอลโนคิดคือเขากังวลเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์และระดับการรักษาของอีกฝ่าย ถ้ากลับไปฝรั่งเศส หรือส่งแพทย์จากฝรั่งเศส โดยเร็วที่สุดน่าจะน่าเชื่อถือมากกว่า ผู้บัญชาการมาลดีฟไม่เข้าใจ เบอร์นาร์ด เอลโน และไม่รู้ว่าเขากำลังเสแสร้งเขาคิดว่าชายผู้นี้เป็นคนมีเกียรติและใจดีจริงๆ จึงอดไม่ได้ที่จะพูดด้วยอารมณ์ความรู้สึกว่า คุณเอลโนผมชื่นชมคุณมากๆเลยครับ ผมในฐานะตัวแทนผมและชาวมาลดีฟทุกคนขอบคุณสำหรับความพยายามและการมีส่วนร่วมทั้งหมดของคุณ ผมเชื่อว่ารัฐบาลของเราจะมอบเหรียญเกียรติยศสูงสุดให้กับคุณอย่างแน่นอน เบอร์นาร์ดเอลโนยิ้มและพยักหน้าพร้อมกับพูดอย่างจริงจังว่า อย่าขอบคุณผมเลยนี่คือสิ่งที่ผมควรทำ เพราะผมไม่ใช่แค่พลเมืองฝรั่งเศสเท่านั้น แต่ยังเป็นนักลงทุนต่างชาติในมาลดีฟด้วย ผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือมาลดีฟและปกป้องนักท่องเที่ยวในมาลดีฟ ส่วนเหรียญเชิดชูนั้น ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็เป็นแค่สัญลักษณ์เท่านั้น อันที่จริงผมก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว ชอบช่วยเหลือผู้อื่นดีกว่าที่จะไม่สิ้นเปลืองไปกับสิ่งเหล่านี้เปล่าๆถึงแม้เบอร์นาร์ดเอลโนจะไม่ได้สนใจเหรียญของประเทศเล็กๆ อย่างมาลดีฟ แต่ท้ายที่สุดแล้ว เหรียญนี้ก็ได้รับการถ่ายทอดสดไปทั่วโลก อะไรก็ตามที่เพิ่มคุณค่าให้กับเหรียญก็เป็นสิ่งที่ดีหมดนั่นแหละ และในใจเขาก็ยินดีที่จะได้รับมันแทบตาย เออเชนี กรองเดเป็นนวนิยายชื่อดังของฝรั่งเศส ที่ตีพิมพ์เป็นตอนๆเกี่ยวกับความตระหนี่ที่เหนียว เมื่อพูดถึงความตระหนี่ที่เหนียว ชาวฝรั่งเศส มักจะหยิบยกชื่อนี้ขึ้นมาเปรียบเทียบกับบุคคลที่อ้างถึง แอดมินอาจารย์เย่แปลและเรียบเรียง บทที่ เจ็ดพันสองร้อย สามสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามเขารู้ดีว่าอีกฝ่ายเป็นเพียงผู้บัญชาการทหาร และเขาอาจไม่มีสิทธิ์ทำเช่นนั้น เขาจึงแสดงท่าทีสุภาพอย่างเปิดเผย ต่อมานาวิกโยธินมัลดีฟก็เริ่มนับจำนวนผู้บาดเจ็บ บางคนมีหน้าที่บันทึกข้อมูลนักท่องเที่ยวในพื้นที่ และบางคนถูกขอให้ออกไปจัดการกับศพที่ถูกยิงตาย ความสามารถในการรบและคุณภาพทางจิตใจของกองทัพมัลดีฟยังห่างไกลจากกองกำลังติดอาวุธของประเทศใหญ่ๆมาก ไม่ต้องพูดถึงกองทัพบกทั่วไป ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาประเทศนี้ไม่มีสงครามร้ายแรงใดๆ เคยมีสงครามครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อฝ่ายต่อต้านได้จ้างทหารรับจ้างศรีลังกา แปดสิบ นายขึ้นบกที่เมืองมาเลเพื่อก่อกบฏ แม้ว่าจะมีทหารรับจ้างเพียง แปดสิบ นายแต่ประธานาธิบดีมัลดีฟก็ไม่สามารถต้านทานได้ ในที่สุดเขาก็ขอความช่วยเหลือจากอินเดีย อินเดียจึงส่งทหารพลร่มมากกว่า หนึ่งพัน นายยกพลขึ้นบกและสงบสถานการณ์ให้ กองทัพของประเทศที่สู้ทหารรับจ้าง แปดสิบ นายไม่ได้เลย ย่อมไร้กำลังเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศพนับสิบที่สมองไหลริน ขณะที่กำลังรวบรวมศพเข้าด้วยกันอย่างยากลำบาก แล้วคลุมทับด้วยผ้าปูที่นอนบนเกาะ ทหารเหล่านี้ต่างก็อาเจียนออกมาจนขมคอ ในบาร์ทหารมัลดีฟลงทะเบียนข้อมูลนักท่องเที่ยวทีละคนด้วยความช่วยเหลือจากล่าม เมื่อถึงคราวของมาหลันมาหลันก็รายงานชื่อและสัญชาติของเธอ แล้วถามอีกฝ่ายว่า นี่เราเจออันตรายในดินแดนของคุณเกือบตายไปแล้ว พวกคุณช่วยชดเชยอะไรเราหน่อยได้ไหม ทหารส่ายหน้าและอธิบายผ่านล่ามว่า ขอโทษที เรารับผิดชอบแค่การลงทะเบียนข้อมูลเท่านั้น เราไม่รู้เรื่องค่าชดเชยเลย มาหลันรู้สึกหงุดหงิดทันที และพูดว่า งั้นก็ให้คนรับผิดชอบของคุณมาคุยสิ เราเสียเงินมาตั้งเยอะเพื่อมาที่นี่ และเราก็ไม่ได้มีความสุขตามที่ควรจะเป็น เราเกือบตายที่นี่แล้วไม่รู้ล่ะ ยังไงก็ตามคุณจะต้องชดเชยให้เราอยู่แล้ว เซียวฉางควรยิ่งเติมเชื้อไฟให้ลุกโชนขึ้นอีก ใช่ ประสบการณ์ครั้งนี้แย่มาก มันไม่สมควรเลยเหรอที่จะคิดแผนชดเชยอะไรขึ้นมา นักท่องเที่ยวหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน เพราะทุกคนต่างเสียเงินมามากเพื่อมาที่นี่ และพวกเขาก็สมควรได้รับค่าชดเชยจากการที่ต้องเจอกับหายนะโดยไม่มีเหตุผล ทันใดนั้นเบอร์นาร์ดเอลโนก็รีบเดินกระเพลกเข้ามาต่อหน้าฝูงชน และตะโกนเสียงดังว่า ทุกคนใจเย็นๆก่อน ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าชดเชยเกาะฮูลา จะให้คำตอบที่น่าพอใจแก่คุณแน่นอน ฉันรับรองได้เลยว่าเราจะรับผิดชอบค่าที่พัก ค่าเครื่องบินทะเล และตั๋วเครื่องบินไปกลับมัลดีฟทั้งหมดสำหรับการมาเยือนเกาะฮูลาในครั้งนี้ของคุณ หมาหลันดูหดหู่ใจพลางพึมพำกับเซียวฉางควรที่นั่งข้างๆว่า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกเราเลย ค่าใช้จ่ายบนเกาะทั้งหมดของเราไม่ใช่ว่าต้องให้เพื่อนลูกเขยที่ดีเป็นคนจ่ายหรือ เราไม่ต้องเสียเงินตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ใช่ เซียวฉางควรก็รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อยเช่นกัน กระซิบว่า เถ้าแก่คนนี้ดูรวยมาก เขาบริจาคเงิน ห้าสิบ ล้าน ให้กองทัพมัลดีฟส์คนเดียว เราต้องขอให้เขาชดเชยความเสียหายทางจิตใจให้เราบ้างไม่ใช่เหรอ ขณะที่ทั้งสองกำลังพึมพำเบอร์นาร์ดเอลโนก็เห็นสีหน้าไม่พอใจของพวกเขาแล้ว พลางกระซิบกับเจ้าหน้าที่รอบๆ และได้รู้ว่าทั้งสองคนได้เดินทางมาถึงเกาะพร้อมกับเย่เฉิน เขาจึงรีบพูดทันทีว่า นอกจากนี้เบื้องต้นเราได้ตกลงกันไว้ว่าจะให้เงินชดเชยแก่นักท่องเที่ยวคนละ หนึ่งแสน ดอลลาร์ นักท่องเที่ยวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ก็จะได้รับเงินชดเชย หนึ่งแสน ดอลลาร์ เช่นกันก่อนที่ทุกคนจะออกจากเกาะเงินชดเชยนี้จะถูกโอนเข้าบัญชีของทุกท่าน ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกไป ก็มีเสียงเฮลั่นและปรบมือดังขึ้น หนึ่งแสน ดอลลาร์ไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย การบริโภคต่อหัวของทุกคนบนเกาะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น หรือ สี่หมื่น ดอลลาร์เท่านั้น ตอนนี้มีการชดเชยให้แต่ละคนด้วยเงิน หนึ่งแสน ดอลลาร์ ถือเป็นข้อตกลงที่ดี สิ่งสำคัญคือไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไร แต่เป็นการจ่ายค่าเสียหายทางจิตใจที่มากมาย และนี่ถือเป็นความใจกว้างอย่างแท้จริงของเบอร์นาร์ดเอลโน ในเวลานี้เบอร์นาร์ดเอลโนติดการแสดงมาก เขาไม่เพียงแต่ต้องการเอาใจพ่อตาแม่ยายของเย่เฉินเท่านั้น แต่ยังต้องการเอาใจชาวเน็ตส่วนใหญ่ด้วย หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐต่อคน บางประเทศเท่ากับหลายล้านเลยทีเดียว แต่เบอร์นาร์ดเอลโนในขณะนี้รู้สึกว่ามันไม่สำคัญ การใจกว้างครั้งหนึ่งนั้นหายากดังนั้นเขาอาจจะใจกว้างจนถึงที่สุดก็ได้ มันรู้สึกราวกับเหมือนคนตระหนี่ที่มีกำลังซื้อ เขามาที่ร้านอาหารระดับไฮเอนด์ พอเขาดูเมนูแล้วสั่งอาหารไปสักหนึ่งหรือสองจานก่อน และเขาก็ยังรู้สึกเจ็บแปลบๆพอสั่งเพิ่มเขาก็ค่อยๆรู้สึกราวกับตนเอง เป็นวีรบุรุษจึงพูดกับตนว่า ช่างหัวแม่งชีวิตมันช่างยากเย็นเสียเหลือเกิน มื้อนี้ฉันจะกินเท่าไหร่ก็ได้ตามใจชอบ บทที่ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบแปด เมื่อเบอร์นาร์ดเอลโนฉวยโอกาสสร้างตัวตนอย่างบ้าคลั่ง อินเทอร์เน็ตก็ยกย่องเขาอย่างใจกว้าง พร้อมกับตำหนิแบล็กวอเตอร์ว่าเป็นพวกสวะ ประชาชนกว่า สาม ล้านคนลงคะแนนเสียงสนับสนุนคำร้องต่อทำเนียบขาวให้มีการสอบสวน แบล็กวอเตอร์ อย่างละเอียดถี่ถ้วนณจุดนี้ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาต้องให้คำตอบแก่ชาวอเมริกันในเรื่องนี้ เจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาก็รู้สึกหนักใจเช่นกัน หากถามว่าใครคือลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของ แบล็กวอเตอร์ ก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกา สงครามทุกครั้งในตะวันออกกลางที่พวกเขาต่อสู้ล้วนมีเงาของ Blackwater Blackwater กำลังช่วยเหลือพวกเขาทำงานสกปรก น้ำมันส่วนใหญ่ที่ถูกขโมยและขายในซีเรียก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างลับๆจาก Blackwater กล่าวอีกนัยหนึ่ง Blackwater เป็นลูกน้องคนสนิทของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ถึงแม้จะไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะมากนัก แต่ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้นำในที่ส่วนตัว ปัจจุบันผู้คนทั่วประเทศ แม้แต่ทั่วโลกกำลังเรียกร้องให้ลงโทษลูกน้องคนนี้อย่างรุนแรง และเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร หากพวกเขาต้องการจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง อย่างน้อยที่สุด ผู้บริหารระดับสูงที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ก็ควรถูกจับกุม และบริษัททั้งหมดก็ควรได้รับการสอบสวนอย่างเต็มที่ เพื่อให้คำอธิบายแก่สาธารณชน อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอเมริกาก็มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เช่นกัน พวกเขาหวังว่า Blackwater จะสืบทอดทรัพย์สินของว่านหลงเตี้ยนในซีเรีย และใช้โอกาสนี้ล้มล้างพวกเขา แต่รัฐบาลอเมริกันจะยอมรับเรื่องเช่นนี้ได้อย่างไร ตอนนี้สิ่งที่พวกเขาทำได้คือโยนความผิดและหาแพะรับบาป ดังนั้นหลังจากการประชุมฉุกเฉินของเจ้าหน้าที่ระดับสูงภายใน Blackwater พวกเขาจึงตัดสินใจขับไล่คนที่จนที่สุด คนหนึ่งออกไปเพื่อรับความผิดทั้งหมด ชายผู้โชคร้ายที่ถูกขับไล่ออกไปคือรองประธานของ Blackwater และทำไมถึงบอกว่าเขาเป็นคนจนที่สุด แม้ว่าชายคนนี้จะเป็นกรรมการบริหารก็จริง แต่ว่าเขาถือหุ้นน้อยที่สุดกว่าเพื่อน แผนของ Blackwater คือการปล่อยให้คนคนนี้รับผิด และสารภาพว่าทั้งหมดนี้เป็นการสมรู้ร่วมคิดระหว่างเขากับฝ่ายต่อต้านในซีเรีย และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดของ Blackwater เพื่อแสดงให้คนคนนี้เห็นอย่างครบถ้วนพวกเขาถึงกับขอให้ชายผู้โชคร้ายคนนี้เข้ามอบตัวกับตำรวจสหรัฐอเมริกา ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องผลลัพธ์สุดท้ายของคนคนนี้ต้องจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ลดโทษ เพื่อชดเชยให้เขาผู้ถือหุ้นรายอื่นได้ร่วมกันควักเงิน สองร้อย ล้านดอลลาร์ให้กับครอบครัวของเขา แม้ว่าผู้ถือหุ้นรายนี้จะไม่พอใจ แต่เขาไม่มีทางเลือก ผู้ถือหุ้นรายนี้เคยรับราชการทหารและทำงานเป็นทหารรับจ้างในช่วงวัยหนุ่ม เมื่อหารือกันอย่างดีแล้ว หากตกลงกันได้เขาก็อาจได้รับค่าชดเชย หากไม่ตกลงเขาอาจตายที่บ้านในคืนนี้ และพรุ่งนี้จะถูกกล่าวหาว่าฆ่าตัวตาย เพราะกลัวอาชญากรรม และสุดท้ายแล้วเขาก็ยังต้องรับผิดแทนคนพวกนั้นอยู่ดี ด้วยเหตุนี้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาจึงประกาศต่อโลกทันทีว่าคดีก่อการร้ายที่เกาะฮูลาได้รับการคลี่คลายแล้ว ผู้วางแผนได้มอบตัวกับตำรวจสหรัฐอเมริกา และตำรวจสหรัฐอเมริกากำลังดำเนินการสืบสวน Blackwater อย่างละเอียด นี่เป็นเพียงกลอุบายเพื่อหลอกลวงสาธารณชน พวกเขาคิดว่าควรลงโทษอย่างรุนแรงก่อน หลังจากที่ความสนใจและความโกรธแค้นของสาธารณชนค่อยๆจางหายไปแล้ว จึงหยุดการสืบสวนติดตามผล โดยเฉลี่ยแล้วภายในสองเดือนคนส่วนใหญ่จะไม่ใส่ใจเรื่องฉาวโฉ่เช่นนี้แล้ว ในเวลานั้นพวกเขาจะประกาศตรงๆว่าเรื่องนี้เป็นพฤติกรรมส่วนตัวของรองประธานและไม่เกี่ยวข้องกับ Blackwater และสุดท้ายพวกเขาก็ลอยนวลไปเช็คเช่นเดียวกับเรื่องราวของสีกากอบ อย่างไรก็ตามเย่เฉินไม่มีเจตนาที่จะปล่อย Blackwater ไป เขาต้องการให้ Blackwater ต้องจ่ายราคามหาศาลและแจ้งให้พวกเขาทราบว่าว่านหลงเตี้ยนจะไม่มีวันเป็นสิ่งที่พวกเขาฝันถึงการผนวกรวม ในขณะนี้เบอร์นาร์ดเอลโนยังคงแข็งแกร่งและเปี่ยมไปด้วยพลัง หากเขากัด Blackwater แล้วไม่ยอมปล่อย มันจะนำพาปัญหาใหญ่หลวงมาสู่ Blackwater อย่างแน่นอน